Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผู้คนกำลังศึกษาพิจารณาอยู่ว่าทางออกของรัฐบาลคืออะไร ก็มีข้อเสนอแปลกๆ ตรรกะแปลกๆ ตรรกะวิบัติมาจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหมชื่อภูมิธรรมเวชยชัย คุณภูมิธรรมบอกว่าใครเนี่ยที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่อง Entertainment Complex ที่บอกว่ารัฐบาลเร่งรัดเกินไป ไม่จริง รัฐบาลไม่ได้เร่งรัดเกินไป รัฐบาลทำตามขั้นตอน แต่มันสำคัญ เพราะว่าการมี Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่นั้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะมีรายได้เพื่อจะมาสู้กับภาษีทรัมป์ผู้คนได้ยินก็ตกใจ ฮะ อะไรนะ มันเกี่ยวอะไรกันยังไง นี่เลย มันนำไปสู่คำถามใหญ่มากเลยครับว่า นี่ ภูมิธรรมชักมั่วหรือเปล่า เพราะว่า Entertainment Complex เนี่ยหนึ่งกว่าจะสร้างกว่าจะผ่านขั้นตอนต่างๆ นานานี้ มีอีกสามสี่ปี แต่เรากำลังพูดถึงปัญหาของภาษีทรัมป์ที่จะมีผลบังคับใช้อาทิตย์ที่จะถึงนี้อยู่แล้ว สอง มีอะไรแน่ใจว่า Entertainment Complex และคาสิโนเนี่ยมันจะได้ผลตามที่รัฐบาล เป็นคนกล่าวอ้าง ยิ่งช่วงหลังๆ รู้เหมือนว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยจะมีตรรกะแปลกๆที่ฟังแล้วมันไม่ค่อยจะเข้าประเด็นหรือเหตุผลมันไม่เข้ามันไม่สอดคล้องต้องกันเลย แต่บังเอิญว่าต้องการจะซัดฝ่ายค้านต้องการจะวิจารณ์คนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเรื่องคาสิโน แล้วบอกว่าก็ไปคุยกันในสภา ฝ่ายที่ชุมนุมกันไม่ใช่เสียงส่วนมาก และก็บอกว่าคาสิโนหรือ Entertainment Complex นี่สำคัญนะ ตอนนี้เจอกันกับปัญหาภาษีทรัมป์เนี่ย Entertainment Complex ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยที่จะมีรายได้มาช่วยสู้กับภาษีทรัมป์ได้ นักข่าวฟังก็ช็อกตกใจ เอ้นี่ นี่คือรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมพูดจริงๆเหรอหนึ่งไม่เกี่ยวอะไรกัน สองมันมาช่วยได้ยังไง จังหวะเวลามันคนละช่วงคนละตอน และขณะเดียวกันมันก็ไม่มีอะไรรับรองว่า Entertainment Complex เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ ภาษีทรัมป์เนี่ยมันจะกระทบกระเทือนอะไรของเราอย่างไร ใช่บางทีเราเป็นนักเห็นนักการเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มจะงง สงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ นักการเมืองเวลาอยู่ฝ่ายค้านพูดอย่าง เวลามาเป็นรัฐบาลพูดอะไรทำไมมันเพี้ยนเพี้ยนมากขึ้นทุกที เราไปฟังดู เราไปฟังประโยคที่คุณ ภูมิธรรมพูดทำให้ ทุกคนตกใจแปลกใจงุนงงแล้วก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยคุณภูมิธรรมตกลงคุณยังพูดจาด้วยเหตุและผลที่จะให้ประชาชนเชื่อจริงหรือคุณยังคุณคิดว่าประชาชนเชื่อสิ่งที่คุณพูดได้จริงๆแล้วหรือ นี่ครับ ลองไปฟังดู มีเสียงด้วยนะครับ ต้องได้ยินเสียงด้วยนะครับ เราถึงจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
จริง Entertainment Entertainment Complex เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ในการที่จะทำเรื่องการดึงเงินเข้าประเทศนะครับแล้วจริงๆมันเป็นเรื่องของการสร้าง man-made นะครับของการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวและเพิ่มเงื่อนไขเพื่อจะดึงดูด คนมาลงทุนแล้วก็สามารถทำให้อะไรหลายอย่างที่มันเคยกบอยู่ใต้ดินก็จะโผล่ขึ้นมารัฐก็จะได้ภาษีไปทำงานหลายอย่าง ไอ้ส่วนของคาสิโนมันมีอยู่นิดเดียวแล้วก็มันไม่ได้มากอะไรถ้ามันเปรียบเทียบกับ Entertainment Complex ว่า Entertainment Complex เนี่ยมันมีทั้งโรงแรม ที่สถานที่ท่องเที่ยวหรือการจะเพิ่มการท่องเที่ยวลงไปนั้นหลายอย่าง ผมอยากให้มองอย่างเป็นจริงไม่ใช้อารมณ์มาปลุกปั่นกันแล้วก็ใช้อันสิ่งนี้เป็นการ discredit กัน เอ่อจริงๆเนี่ยถ้าท่านไปดูเกือบทุกประเทศหลายประเทศมากในโลกเนี่ย เขาก็ใช้อันนี้เพียงแต่ว่าคุณต้องมีมาตรการควบคุมแล้วถ้าไปดูหลายๆที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาตรการที่เขาควบคุมเนี่ยเขาป้องกันคนในประเทศเขาที่จะมาเกิดผลเสียหายนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ใครๆก็เดินเข้านะครับคาสิโนได้เลยแต่เข้าไปใน Entertainment Complex ได้ไปกินอาหารไปพักไปอะไรได้เป็นแหล่งท่องท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งแล้วช่วยกันหาหามาตรการในการปกป้องที่ดีดีกว่ามานั่ง คัดค้านแล้วก็หัวชนฝาเพราะจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าอันนี้มันไม่ใช่การ ยุยงหรือสร้างเงื่อนไขให้คนมาใช้ มาเล่นติดการพนันแล้วผมคิดว่าไม่ใช่ใครก็เข้าได้เด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่จะเข้าก็เข้าไม่ได้คนที่มีรายได้ที่มันน้อยกว่าเกณฑ์ที่จะเป็นก็เข้าไม่ได้ก็มีกระบวนการอยู่ถ้าไปดูที่สิงคโปร์ไปดูที่ต่างประเทศเขาก็จะมีกระบวนการอย่างนั้นไอ้ไอ้ที่เคยเกิดบ้างก็คงมีนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีขาวมีดำอย่างเดียว มันมีหลายอย่างปนกัน ก็ควรจะใช้มาตรการเนี่ยไปแก้ไขปัญหาดีกว่าเรามาคัดค้านโดยที่ไม่ได้รู้ แล้วโลกวันนี้สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือ อเมริกาเปิด ครั้งนี้นะครับในการจัดการเรื่องมาตรการภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับของโลกนะครับ และมันจะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศเล็กสิงคโปร์เนี่ยนายกก็ออกมาพูดกับประชาชนไปแล้วว่าให้เตรียมตัวที่จะเผชิญกับมาตรการเหล่านี้ ขนาดเขาโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราโดนตั้ง สามสิบหก เราก็ต้องคิดมาตรการ และอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้อย่างอย่างมากนะครับ เพื่อจะให้มันมีเม็ดเงินเข้ามาในระบบ
ไอ้ ไอ้ตรงที่คุณภูมิธรรมดึง Entertainment Complex Casino เนี่ยเข้ามา บอกว่าจะมาช่วยเรื่อง ภาษีทรัมป์เนี่ย นี่แหละเวอร์ไปละ มั่วละเริ่มมั่ว เริ่มไม่เกี่ยวอะไรกันแต่โยงเข้ามาจนได้ บอกว่าคนที่ประท้วงนี่หัวชนฝา อ่า ไปกล่าวหาว่าเขาหัวชนฝา ทั้งทั้งที่กลุ่มต่อต้านนั้นยิ่งวันก็ยิ่งขยาย มาจากสาขาวิชาชีพต่างๆล่าสุดนั้นทั้งผู้นำศาสนา ทั้งผู้นำทางวิชาการผู้นำสังคม และหมอ รวมไปถึง คนกลุ่มต่างๆที่ไม่ได้เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของผู้ที่มาประท้วงหน้าสภาหรือหน้าทำเนียบเลย เพราะว่าสังคมตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็น แล้วก็เห็นว่ารัฐบาลกำลังเร่งรัดผิดสังเกต ทำไมก่อนสมัยประชุม จะปิดเพียงวันเดียว คือวันที่เก้าเมษายนนี้ จึง เร่งรัดที่จะเอาร่างพรบ Entertainment Complex นี้ ดันให้ผ่านวาระแรกให้จงได้ ยังไม่มีการดีเบตอภิปรายในสภาไม่รู้ว่าต้องอภิปรายกันอย่างกว้างขวางแค่ไหนเพราะ เสียงคัดค้านมีสูงมากคำถามมีเยอะมาก แต่นี่เร่งรัดตั้งแต่การประชุมสภาสัปดาห์ที่ผ่านมา เถียงกันทะเลาะกันร้อนแรงในสภาเพียงต้องการ เปลี่ยนดึงลัดคิวให้มาเป็นวาระที่หนึ่ง แล้วมันก็มีข้อพิรุธน่าสงสัยมากมายหลายด้าน ที่ไปดึงเอาเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามา ติดติดกันด้วย หวังว่าจะมีการแลกกัน ถูกตีความนะครับมีคนเริ่มสงสัยในเจตนารมณ์ที่แท้จริง ว่าเป็นการพยายามที่จะแลก นิรโทษกรรมกับ คาสิโนหรือเปล่า สิ่งที่พยายามจะทำผลักดันรวดเร็วอย่างนี้ มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เพื่อวางบินอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะมันไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเร่งรัดขนาดนั้นมีหนำซ้ำพอมีเรื่องแผ่นดินไหว และตามมาด้วยเรื่องภาษีทรัมป์อย่างน้อยสองเรื่องนี้เร่งร้อนเร่งด่วนกว่าคาสิโนพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ ใครๆวิญญูชนที่ไหนก็มองเห็น แต่รัฐบาล สะท้อนถึงความผิดปกติ มีประชาชนกลุ่มไหนที่ออกมาเรียกร้องคาสิโนไหมครับ ไม่มี มีแต่ประชาชนกลุ่มต่างๆออกมาคัดค้าน มีแต่รัฐบาลนักการเมืองใน รัฐบาลเท่านั้นที่เห็นว่ามันจำเป็นอย่างเร่งด่วนมากๆทั้งๆที่ถึงแม้จะผ่านวาระที่หนึ่ง ก็ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนานพอสมควร และกว่าที่เงินบาทแรกจะเข้ามา นอกจากจะเข้ากระเป๋าส่วนตัวนักการเมืองบางคนซึ่งเราไม่รู้ แต่ว่าเข้ามาสู่รัฐจริงๆนั้นใช้เวลาอีกหลายปีครับ แล้วนั่น มันไม่ได้มาช่วยอะไรเรื่องปัญหาภาษีทรัมป์แน่นอน ฉะนั้นการลากทุกอย่าง อ้างทุกอย่างให้เข้ามา สู่การสนับสนุนคาสิโนนี่เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก สะท้อนถึงการ ทำทุกอย่างเพื่อให้ผ่าน ทั้งๆที่มันมีคำถามอีกมากมาย ความไม่กระจ่าง ไม่ได้ทำ feasibility study ไม่มีการศึกษาความเป็นไปได้ เปรียบเทียบเฉพาะสิงคโปร์ไม่เปรียบเทียบกับประเทศที่มีคาสิโนแล้วล้มเหลว ไม่ฟังเสียง ทักท้วงหรือทักท้วงติงหรือเสียงทักของจีนที่ เราพึ่งพานักท่องเที่ยวเขาเยอะ สีจิ้นผิงบอกกับแพทองธารเอง ว่าระวังนะ เห็นบอกว่าไทยจะมีคาสิโนถูกกฎหมายเหรอ มันมีบทเรียนนะมาเก๊า ซึ่งจีนเขาก็รู้ว่าปัญหาเรื่องฟอกเงินปัญหาเงิน ไหลออกมาแล้วเข้าสู่ผ่านคาสิโนไปฟอกเฟิกอะไรเนี่ยเขาเจอมา ไม่ได้แปลว่าเราต้อง ยอมฟังจีนทุกอย่างบางเรื่องเราก็ไม่ต้องฟังแต่บทเรียนบางเรื่องเราก็ต้องฟัง แล้วยิ่งเราบอกว่าเรากำลังเจอกับปัญหา ภาษีทรัมป์ที่จะกระทบ การส่งออกของเราไปอเมริกาอย่างหนักและก็จะเจอกับการรายได้ท่องเที่ยวที่หดหายถ้าจีนสีจิ้นผิงบอกว่าอ่าเขาจะเตือน นักท่องเที่ยวจีนนะว่าอย่าไปนะประเทศไทยเพราะเขามีคาสิโน การพนันของคนจีนไม่ว่าจะพนันในจีนหรือนอกจีนผิดกฎหมายทั้งนั้นนะกฎหมายจีนนะอ้าวยุ่งละสิ แต่เราไม่เข้าใจ ว่าการพยายามเร่งรัดผลักไสเรื่องคาสิโนนี้มาจากไหน นี่แค่เรื่องที่จะต้องไปเจรจากับรัฐบาลทรัมป์นี่ก็หนักหนาสาหัสแล้ว นี่ยังสร้างประเด็นปัญหานี้ขึ้นมาอีก ความเร่งร้อนนี้มันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า แล้วถ้ารัฐบาลเห็นว่าปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวปัญหาเรื่องภาษีทรัมป์หนัก สภาวันที่เก้านี้ก็ต้องพูดเรื่องสองเรื่องนี้สิครับ แล้วจะมาอยู่ดีๆให้คาสิโนลัดคิวมาด้วยเหตุผลอันใด สะท้อนว่ารัฐบาลไม่ใส่ใจความกังวลของประชาชนต่อเรื่องที่มันเร่งด่วนกว่าจริงๆหรือ นี่การเมืองแบบนี้พรรคเพื่อไทยสมัยหนึ่ง ต่อต้าน เรื่องราวต่างๆวันนี้มาเชียร์ เรื่องมินออนไลน์ ก็มีหลักฐาน digital footprint ที่บอกว่า เฮ้ย คุณเคยด่ารัฐบาล ประยุทธ์เรื่องไปจับมือกับมินออนไลน์วันนี้นายกรัฐมนตรีคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจับมืออย่างเปิดเผยถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วงรุนแรงแล้วมันก็ไปกระทบเรื่อง การเจรจากับทรัมป์หรือเปล่า อุยกูเรื่องหนึ่ง มาเรื่องมินออนไลน์อีกทำไมถึงทำในสิ่งที่ ฆ่าตัวตาย น้อยคนจะเข้าใจนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้ทำอะไรอยู่ เรื่องเจรจากับทรัมป์ก็เหมือนกันวันนี้ก็มีคำแถลงของ นายกรัฐมนตรีสองหน้านายกไม่ปรากฏเป็นคลิปหรือว่ามาโผล่ในจอทีวีอย่างที่ควรจะทำ แถลงการที่ออกมาเป็นตัวลักษณ์อักษรนั้นก็มีวันนี้มีใหม่เฉพาะเรื่องส่งคุณพิชัยชุนวชิระ รองนายกและรัฐมนตรีคลังไปเจรจานอกนั้น เป็นการบ่นเรื่องเก่าๆซ้ำซาก ไม่ได้เห็นยุทธศาสตร์อะไรไม่เห็นแนวโน้มอะไร และเราก็ไม่รู้ว่าคุณพิชัยทำไมจึงกว่าจะไปได้เป็นสัปดาห์หน้าทำไมไม่ออกบินเลยตั้งแต่เมื่อวาน นายกบอกเลยว่าประกาศวันนี้เมื่อคืนนี้ รองนายกพิชัย บินไปแล้ว นำทีมไปแล้วเราจะรายงานให้ประชาชนทราบเป็นระยะระยะ อย่างนี้เราถึงจะเห็นว่าเออทำงานอย่างเร่งรีบ มันต้องเร่งรีบกว่าคาสิโนล้านเปอร์เซ็นต์มันสำคัญกว่าเยอะมาก แต่ขณะเดียวกันความเร่งร้อนก็ไม่ปรากฏ เร่งร้อนเรื่องคาสิโนแต่ไม่เร่งร้อนเรื่องที่จะหาทาง ที่จะแก้ปัญหาเรื่องภาษีทรัมป์เช่นนายกบอกในแถลงการเช้าวันนี้ นอกจากเรื่องคุณพิชัยจะนำทีมไปสัปดาห์หน้านี้นะครับ ทำไมรอถึงสัปดาห์หน้าทำไมไม่เดินทางไปเลย ประเทศอื่นๆเขาไปกันแล้วเขาต่อสายกันแล้วเขาพูดกันแล้วเขามีแถลงการออกมาแล้วว่าเขาจะ เจรจา ภาษีเหลือศูนย์ภาษีเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป แต่สะท้อนอีกอย่างหนึ่งว่านายกไม่ได้เร่งร้อนเรื่อง สำคัญอย่างภาษีทรัมป์แต่เร่งร้อนเรื่องคาสิโน ก็คือจะเรียกประชุม คณะกรรมการ ว่าด้วยเรื่องทรัมป์ที่ตั้งโดยนายกวันที่หกมกราคมนำโดยปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณไกรวุฒิเนี่ย จะเรียกประชุมวันที่แปด เพราะอะไรเราไม่ทราบเพราะวันที่เก้าเนี่ย ภาษีทรัมป์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีผลบังคับใช้แล้วครับ ทำไมไม่ประชุมเสาร์อาทิตย์นี้ วันจันทร์วันหยุดชดเชยใช่ไหมจึงไม่ประชุม รัฐบาลนายกนี่มีวันหยุด ไม่ทำงานด้วยเหรอเวลาเกิดวิกฤตเช่นนี้ นี่คือแสดงว่าเรื่องที่ควรเร่งร้อนไม่รีบร้อนเรื่องที่ไม่ควรเร่งรีบก็รีบเร่ง คือเรื่องคาสิโน เข้าใจไหมว่าการจัดลำดับความสำคัญ ของนายกเรื่องนี้มันแปลกมันพิสดารขนาดไหน แล้ววันนี้ก็มี ข้อเสนอซึ่งไม่ได้มาจากนายกนะครับ น่าจะมาจาก คุณจักรภพเพ็ญแขหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นว่าไปไปสัมภาษณ์ในสื่อใดสื่อหนึ่งว่า นายกควรจะส่งม้าเร็วที่ชื่อทักษิณชินวัตรไปเจรจา อืม ม้าเร็วชื่อทักษิณชินวัตร แสดงว่ารัฐบาลนี้ไม่มีฝีมือละคุณจักรภพมองไม่เห็นละ ว่าคุณพิชัยชุนวชิระที่นายกจะส่งไปนี่ฝีมือไม่ถึง มือไม่ถึงหรือยังไง จะต้องมีม้าเร็วหรือสทร แล้วถ้าไม่มีสทรนี่รัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้ แล้วรู้ได้ไงว่า ม้าเร็วตัวนี้จะสามารถทำงานได้ ก็เลยเป็นที่มาของคำเตือนจากฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร บอกว่าที่คุณแพทองธารวันนี้ออกแถลงการท่าทีของไทยต่อมาตรการภาษีสหรัฐว่าเป็นการดำเนินการที่ล่าช้าขาดความชัดเจน คุณเท้งคุณณัฐพงษ์บอกว่าแม้จะมีนักวิชาการคาดการณ์ ถึงความเสี่ยงของไทยต่อมาตรการภาษีและมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงบทบาทในการรวมกลุ่มเจรจา แต่รัฐบาลไทยเพิ่งออกมาเคลื่อนไหวหลังสหรัฐประกาศมาตรการแล้ว คุณเท้งบอกว่า ถือว่าช้าเกินไป สำหรับทีมเจรจาที่จะเดินทางไปสหรัฐ ที่มีคุณพิชัยชุนวชิระรองนายกและคุณพันศักดิ์วิยรัตน์ที่ปรึกษานายกผู้นำฝ่ายค้านมองว่าสิ่งสำคัญคือการสร้างอำนาจต่อรองให้ไทย โดยต้องรู้ของในมือ หรืออำนาจต่อรองของไทย ก่อนการเจรจา ซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจน มีเพียง ความเป็นมิตรภาพกับสหรัฐแต่สหรัฐก็ยังคงดำเนินมาตรการนี้อยู่ คือความเชื่อของนายกที่ว่า เรามีความสัมพันธ์เก่าแก่ฉะนั้นทรัมป์ก็อาจจะเห็นใจเรานั้น น่าจะต้องระมัดระวังเพราะว่าเท่าที่ดู เขาไม่ค่อยสนใจ ประวัติ หรือแม้กระทั่งปัจจุบัน ที่ใครต่อใครดีกับเขาเหลือเกินแต่ทรัมป์ก็ยังฟาดฟัน คุณเท้งเตือนถึงกรณีมีข้อเสนอให้คุณทักษิณ อดีตนายกเป็นม้าเร็ว ในการเจรจา ซึ่ง คุณเท้งบอกว่า ควรจะเป็นตัวนายกหรือคณะรัฐมนตรีโดยตรง เพราะถ้าคุณทักษิณไปเจรจาจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของนายกแพทองธารเอง ก็ใช่สิครับเขาก็ไม่เชื่อสิว่านายกมีความสามารถต้องให้คุณพ่อไป เพราะคุณพ่อจะไปในฐานะอะไรล่ะไม่รู้ ถ้าจะตั้งคุณพ่อเป็น Special Envoy ก็ควรจะประกาศตั้งเป็นทางการ แต่ศาลท่านจะอนุญาตให้เดินทางหรือเปล่าด้วย และขณะเดียวกันมีปัญหาเรื่องอุยกูร์ ที่ส่งอุยกูร์กลับไปที่จีน แล้วปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของทรัมป์นี่แหละมาโคโรบิโอ ประกาศจำกัดวีซ่าของผู้นำไทย ไม่รู้กี่คนเป็นใครบ้างเขาไม่ได้เปิดเผย แต่จำกัดวีซ่าให้เข้าอเมริกาด้วย แล้วนี่ท่านนายกหรือรัฐมนตรีบางคน ไปเจอกับการจำกัดวีซ่า มันจะมีปัญหาไหม คุณทักษิณไปแน่ใจนะว่าจะไม่เจอกับคำถามเรื่องอุยกูร์คำถามเรื่องมินออนไลน์ คุณเท่งบอกว่าในส่วนของแนวทางการเจรจาที่ระบุในแถลงการเช่น ขอผ่อนปรนภาษี เพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ ผู้นำฝ่ายค้านเห็นว่าเป็นไปได้ที่จะเจรจาให้เกิดดุลการค้าที่ไทยไม่เสียประโยชน์ แต่ต้องมีของในมือ อะไรคือของในมือ คืออำนาจต่อรองที่สหรัฐต้องการซึ่งประชาชนและภาคเอกชนไทยต้องการความชัดเจนจากรัฐบาล เช่นกันว่าธุรกิจใดจะได้รับผลกระทบอย่างไร นี่ครับ นี่เป็นประเด็น สำคัญเพราะมันคุณภูมิธรรมโยงเข้ามาแล้วนี่ โยงเรื่อง Entertainment Complex Casino กับเรื่องภาษีทรัมป์แล้วนี่มันก็เลยปั่นป่วนสิ ตกลงอะไรก่อนหลังอะไรเร่งด่วนกับกัน ฉะนั้นคุณณัฐพงศ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยพรบสถานบันเทิงบอกว่า ได้จัดสสเตรียมชำแหละพรบสถานบันเทิงแล้ว เชื่อว่ารัฐบาลมีเบื้องหลังครับ แล้วก็เตือนประธานวิปของรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณบอกว่าระวังนะจะซ้ำรอย เรื่องนิรโทษกรรมนะ คุณเท่งบอกว่าเก้าเมษายนนี้จะมีการพิจารณาร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร คาสิโนนี่แหละ พรรคประชาชนเตรียมสสไว้เรียบร้อย โดย ขอตั้งข้อสังเกตย้ำว่ารัฐบาลมีความรีบเร่งเกินความจำเป็น ทั้งที่เรื่องนี้ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสังคม อยากให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้พูดคุยได้มากขึ้น พรรคประชาชนมีแนวทางอย่างไรในการยับยั้งร่างกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่า นักข่าวถาม คุณณัฐพงศ์บอกว่าในฐานะฝ่ายค้าน ถือเสียงข้างน้อยถ้ารัฐบาลจะผลักดันให้กฎหมายนี้ผ่านวาระแรกโดยเสียงข้างมากก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วแต่ย้ำนะครับว่า พรรคประชาชนไม่ได้ขัดขวางกระบวนการนี้เพียงแต่เห็นว่าการเลื่อนระเบียบวาระร่างกฎหมาย Entertainment Complex ของรัฐบาลเพื่อให้แซงหน้ากฎหมายฉบับอื่นๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนั่น สะท้อนได้ชัดว่ารัฐบาลมีเหตุ ใด เบื้องหลัง ในการเร่งรับผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ คุณเท่งบอกว่าที่คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานวิปรัฐบาล ออกมาเตือนฝ่ายค้านอย่าเล่นการเมืองในสภามาก เพราะประชาชนจะเบื่อ และทหารจะออกมา เออคุณวิสุทธิ์พูดอย่างนี้จริงๆเลยครับ น่าตกใจมากนะครับ บอกว่าฝ่ายค้านอย่าเล่นการเมืองมากเดี๋ยวทหารจะออกมานี่มันคืออะไรครับทำไมทหารต้องออกมาครับ ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงพูดให้ทหารออกมาหรือยังไงครับ คุณเท่งบอกว่าในมุมหนึ่งตนเองก็ไม่อยากให้รัฐบาลมองฝ่ายค้านเล่นเกมการเมืองเพราะ การสื่อสารของฝ่ายค้านก็ย้ำมาตลอด ว่าต้องการให้กระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายตรงไปตรงมาตามระเบียบวาระตามลำดับ และฝ่ายค้านไม่ได้บิดเบือนหรือโจมตีการเมืองอย่างใด ไม่ได้โจมตีทางการเมืองแต่ประการใดมีเพียงรัฐบาลต่างมากกว่าที่พยายามจะโยนกลับมาฝ่ายค้านว่าเล่นเกมการเมือง ดังนั้น ประชาชนกำลังจับตาอยู่ คิดว่าประชาชนจะสามารถตัดสินใจได้ดีที่สุด คุณณัฐพงศ์บอกว่าจะต้องรอดูต่อว่าจะซ้ำรอยร่างนิรโทษกรรมหรือไม่ เพราะว่าถ้าหากรัฐบาลขาดความชอบธรรมมากๆดำเนินการในสิ่งใดที่ไม่ฟังเสียงประชาชน อารมณ์ความโกรธของสังคมก็น่าจะยิ่งสูงขึ้น ฉะนั้นรัฐบาลจะดำเนินการใดต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะตนเองก็ไม่อยากให้ภาพการเมืองไทยกลับไปซ้ำรอยอดีต นี่คือความคิดเห็น ระหว่างฝ่ายรัฐบาล และฝ่าย ค้านที่น่าเชื่อได้ครับว่ามันจะนำไปสู่ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ทำไมพรรครัฐบาลต้องพูดถึงทหารจะออกมาเรื่องนี้ไม่เข้าใจจริงๆ ขู่ หรือว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรที่ไม่ควรจะเกิดนะครับ เพราะนี่คืออันตรายอย่างยิ่งกระบวนการประชาธิปไตยจะต้องเดินด้วยตัวเอง จะต้องเดินด้วย สิ่งที่ อะไรจะเกิด และจะทำอะไรต่อไป และทำไมต้องเร่งรีบ มันเป็นเรื่องใหญ่ นี่ครับประโยคนี้เลยอย่าให้ประชาชนเบื่อการเมืองถ้าเบื่อมากๆเดี๋ยวทหารออกมาอีกอยาก ให้เป็นเช่นนั้นหรือนี่ <laughs> นักการเมืองที่พูดอะไรโดยไม่รับผิดชอบนี่เป็นอันตรายมาก เป็นอันตรายเกินกว่าที่ ควรจะเกิดได้ และนี่แหละคือคำเตือนสำหรับนักการเมือง สำหรับรัฐบาลด้วยครับ อย่า ดึงอะไรต่างๆเข้ามาเพียงเพื่อที่จะสอดรับกับสิ่งที่ตัวเองต้องการพูดแล้วกลายเป็นเรื่องไร้ตรรกะโดยสิ้นเชิงกรณีคุณภูมิธรรม พูดถึงว่า รายได้จาก Entertainment Complex จะมาช่วยแก้ปัญหาของ ภาษีทรัมป์ที่มีต่อประเทศไทย มันเละเทะมากครับ พูด ถ้าอย่างไง แล้วทำไม ถึงคิดได้แค่นั้นจริงๆแล้วคนเรามีอำนาจนี่ยิ่งมีอำนาจมากนี่ มีอาการยิ่งหวงอำนาจและพูดไม่จำเป็นต้องมีหลักการ ทฤษฎีอะไรเลยอย่างนั้นเลยครับ เออนี่ นี่คือสถานการณ์ที่น่ากังวล เป็นอย่างสูงทีเดียวครับ หวังว่าคุณภูมิธรรมต่อไปนี้จะพูดอะไร ไตร่ตรอง คิดและอย่าได้ดูถูกสติปัญญาประชาชน และอย่าได้กล่าวหาคนที่เขาคัดค้านในเรื่องต่างๆว่าเป็นพวกมโนจินตนาการและนี่ล่าสุดก็ยังบอกหัวชนฝา เรื่องคาสิโนเสียงที่คัดค้านนั้นเป็นเสียงที่มาจากหลาย สถาบันสังคม หลายกลุ่มก้อน มีวิญญูชน มีประชาชน มีปัญญาชน มีนักวิชาการ มีนักสังคม ทั้งหลายทั้งปวงนี้คือการทำหน้าที่ อย่าง ตรงไปตรงมาด้วยความกังวลห่วงใยสังคม ถ้าคุณ ภูมิธรรมในฐานะเป็นผู้มีอำนาจวันนี้ ไม่เข้าใจ หรือเปลี่ยนวิธีคิดแบบสมัยที่ตนอยู่ฝ่าย ที่ถูกกระทำ อยู่ฝ่ายค้าน วันนี้มามีอำนาจแล้วมองคนที่เห็นต่างกลายเป็นศัตรูอีก ก็ไม่ต่างอะไรกับที่คุณภูมิธรรมเคยต่อว่าวิจารณ์ประณามฝ่ายผู้มีอำนาจในขณะนั้นที่กระทำต่อคุณภูมิธรรม และพรรคเพื่อไทย ทำไมการเมืองมันถึงซ้ำรอยเช่นนี้ ว่าเวลาคุณอยู่ฝ่ายค้าน คุณพูดอย่างคิดอย่างเวลาคุณมีอำนาจ คุณกลับตาลปัตรแล้วกลับมาทำเหมือนกับสิ่งที่คุณเคยวิจารณ์ผู้มีอำนาจสมัยที่คุณอยู่ฝ่ายค้าน แปลกมาก แต่มองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะไม่แปลก เพราะว่า มันเป็น เรื่องของอำนาจ แต่ว่าคนที่อ้างตัวว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมายาวนาน ก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควร ที่จะ หลงเข้าไปใน ตรรกะ ที่ไร้เหตุไร้ผลเช่นนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับ ไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับ เราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับ ช่วยกันทุกท่านครับ